สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น ที เอส ฟลาวมิลล์ หรือ TMILL ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทผลิตแป้งสาลีซึ่งควบคุมการผลิตภายใต้ระบบคุณภาพ สุขอนามัยและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหาร อาทิ ISO 22000 GMP HACCP และ HALAL เพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภคผลิตภัณฑ์จากแป้งสาลีที่มีคุณภาพสูงสุด และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ แป้งสาลีเป็นวัตถุดิบหลักที่นำไปผลิตอาหารไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่สด ขนมปังเค้กซาลาเปาปาท่องโก๋อาหารชุบแป้งทอดและอื่นๆ ดังนั้นการเติบโตของอุตสาหกรรมจะเติบโตตามความต้องการบริโภคของประชากรที่เพิ่มมากขึ้น หรือแนวโน้มความนิยมในการบริโภคอาหารที่ผลิตจากแป้งสาลีที่เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ปี 2562 บริษัทมีกำลังการผลิตรวม 500 ตันข้าวสาลีต่อวัน และใช้กำลังการผลิตเฉลี่ยทั้งปีประมาณ 73.26% บริษัท TS Farmin ผู้นำเข้าข้าวสาลีและผู้ผลิตแป้งสาลีรายใหญ่ของประเทศไทย โดยเริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี 2550 บริษัทได้ให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพของสินค้า เริ่มตั้งแต่การเลือกสรรพันธุ์ข้าวที่มีมาตรฐานสูง ปริมาณโปรตีนและกลูเตนที่เหมาะสม ทำการแปรรูปให้ได้แป้งสาลีที่มีคุณภาพสำหรับลูกค้าแต่ละกลุ่มที่ใช้ในการผลิต ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และอาหารหลากหลายชนิด บริษัทได้เลือกสรรอุปกรณ์เครื่องจักรทันสมัยโดยใช้ระบบการแปรรูปแป้งสาลีอัตโนมัติแบบ CIM ซึ่งมีความสามารถพิเศษในการควบคุมคุณภาพของแป้งสาลีสูตรต่างๆได้อย่างแม่นยำสะอาดและถูกสุขลักษณะ นอกจากนั้นบริษัทยังมีทีมค้นคว้าและวิจัยผลิตภัณฑ์ซึ่งคอยให้บริการผลิตแป้งสาลีตามสูตรเฉพาะและคิดค้นแป้งสาลีประเภทใหม่ๆสูตรพิเศษ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า บริษัทดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายแป้งสาลีโดยสั่งเมล็ดข้าวสาลีซึ่งเป็นวัตถุดิบมาจากต่างประเทศทั้งหมดเพื่อนำมาโม่เป็นแป้งสาลี โดยผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อให้ได้แป้งสาลีที่มีคุณภาพและมาตรฐานตรงตามเกณฑ์ที่ลูกค้ากำหนด ซึ่งแป้งสาลีที่บริษัทผลิตได้มีทั้งแบบโปรตีนสูงและต่ำ โดยแป้งสาลีแต่ละชนิด ที่ผลิตได้จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน หากเป็นแป้งสาลีโปรตีนสูง จะเหมาะสำหรับผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่สด ขนมปัง และอาหารสัตว์ ในขณะที่แป้งสาลีโปรตีนต่ำ จะเหมาะกับการผลิตบิสกิต เค้ก ซาลาเปา ปาท่องโก๋ หรือแป้งอเนกประสงค์ บริษัทจำหน่ายแป้งสาลีภายใต้ตราสินค้าของบริษัทกว่า 10 ตราสินค้า ความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ในการดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายแป้งสาลีวัตถุดิบหลักที่สำคัญ คือข้าวสาลีซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งการชำระเงินจะใช้เงินสกุลเหรียญสหรัฐเป็นหลัก ในขณะที่สินค้าทั้งหมดที่บริษัทผลิต จะจำหน่ายภายในประเทศ ซึ่งการดำเนินธุรกิจดังกล่าว อาจส่งผลให้บริษัทได้รับผลกระทบจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้น หากค่าเงินบาทอ่อนลงจะทำให้ต้นทุนของบริษัทเพิ่มสูงขึ้น หากค่าเงินบาทแข็งจะทำให้ต้นทุนของบริษัทลดต่ำลง บริษัทจึงได้มีการทำธุรกรรมทางการเงินโดยการจองซื้ออัตราแลกเปลี่ยนตามสกุลเงิน ในการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศล่วงหน้าหรือ Fixed Forward Exchange Rate เพื่อป้องกันความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนที่อาจส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานของบริษัท รวมถึงบริษัทไม่มีนโยบายเก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน การทำสัญญาจองซื้ออัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้านั้น จะอยู่ที่ดุลพินิจของผู้บริหาร ซึ่งในการทำสัญญาดังกล่าวส่งผลให้บริษัทบริหารต้นทุนไม่ให้มีความผันผวนมากนัก และทราบต้นทุนล่วงหน้าได้ ทั้งในช่วงผลดำเนินงานที่ผ่านมาบริษัทยังไม่ได้รับผลกระทบจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ ความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจ ความเสี่ยงจากการจัดหาวัตถุดิบให้ตรงกับปริมาณและคุณภาพ ที่ต้องการวัตถุดิบหลักในการผลิตแป้งสาลีคือข้าวสาลี ซึ่งเป็นธัญพืชที่เจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศเย็น ซึ่งประเทศไทยไม่สามารถเพาะปลูกได้ จึงจำเป็นต้องนำข้าวสาลีจากต่างประเทศทั้งหมด ประเทศที่ปลูกและจำหน่ายข้าวสาลีได้แก่สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา จีน อินเดีย อาร์เจนตินา และอีกหลายประเทศในยุโรป โดยคุณภาพของข้าวสาลีจะมีความแตกต่างกันในแต่ละแหล่งเพาะปลูก สำหรับบริษัทจะเลือกซื้อข้าวสาลีจากประเทศสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียเป็นหลัก เนื่องจากข้าวสาลีมีค่าโปรตีนที่เหมาะกับการผลิตสินค้าของบริษัท หากบริษัทไม่สามารถจัดหาข้าวสาลีให้ตรงตามปริมาณการผลิตและตรงตามคุณภาพที่ต้องการได้อาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัท ดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ออสเตรเลียซึ่งประสบ สภาวะอากาศแห้งแล้งทำให้ผลผลิตออกมาน้อยบริษัทจะเกิดความเสี่ยงจากการไม่มีวัตถุดิบเพียงพอสำหรับผลิตสินค้าส่งมอบให้กับลูกค้าได้ อย่างไรก็ตามบริษัทได้ทำข้อตกลงซื้อขายล่วงหน้ากับผู้ค้าวัตถุดิบ ในการจัดหาข้าวสาลีที่มีคุณภาพและมีปริมาณตามที่บริษัท ต้องการทั้งสองประเทศแล้วรวมถึงการที่บริษัทมีนโยบายการควบคุมและรักษาระดับวัตถุดิบคงคลังให้มีปริมาณเพียงพอต่อแผนการผลิตและจำหน่ายเพื่อป้องกันการขาดแคลนวัตถุดิบ นอกจากนี้จากการที่ปัจจุบันมีหลายประเทศในโลก ที่เป็นแหล่งเพาะปลูกและผลิตข้าวสาลีได้บริษัทจึงสามารถ หันไปนำเข้าข้าวสาลีจากประเทศอื่นได้อาทิเช่นแคนาดาประเทศในแถบอเมริกาใต้ จีนหรืออินเดียถึงแม้คุณภาพของข้าวสาลีอาจไม่เทียบเท่ากับข้าวสาลีที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียแต่บริษัทสามารถนำเข้าผลิต โม่เป็นแป้งและผสมสูตรให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้าได้ ความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาข้าวสาลีข้าวสาลีเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทหนึ่งที่มีการซื้อขายล่วงหน้าในสหรัฐอเมริกา ซึ่งต้นทุนหลักของบริษัทคือข้าวสาลีคิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ 90 ของต้นทุนขาย ซึ่งในการจัดซื้อข้าวสาลีของบริษัทจะจัดซื้อหลักๆปีละประมาณ 4 ครั้ง ในแต่ละครั้งจัดซื้อประมาณ 20,000 ตัน ซึ่งครั้งหนึ่งๆอาจใช้สำหรับการผลิตสินค้าไป 4-6 เดือน ราคาข้าวสาลีที่จัดซื้อหากมีการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลให้ต้นทุนของบริษัทมีความผันผวนและส่งผลกระทบต่อผลกำไรของบริษัท เนื่องจากบริษัทไม่สามารถปรับราคาขายแป้งสาลีให้กับลูกค้าได้ทันทีทั้งหมด เนื่องจากแป้งสาลีเป็นส่วนหนึ่งในสินค้าควบคุมของกรมการค้าภายในหากต้องการปรับราคาจำหน่ายต้องแจ้งต่อกรมการค้าภายในก่อน อย่างไรก็ดีบริษัทมีการบริหารความเสี่ยงเพื่อลดผลกระทบ จากความผันผวนของราคาข้าวสาลีได้โดยมีแผนกการตลาดต่างประเทศติดตามแนวโน้มราคาข้าวสาลีในตลาดโลกอย่างต่อเนื่อง และในช่วงที่ราคาข้าวสาลีขึ้นสูงมากๆบริษัทจะจัดซื้อให้เพียงพอกับความต้องการผลิตและจำหน่ายเท่านั้น รวมถึงยังมีการจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านความผันผวนของราคาด้วยการจัดซื้อล่วงหน้าให้เหมาะสมกับแนวโน้มของราคาและยังมีการบริหารจัดการต้นทุนโดยการจองซื้ออัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าเพื่อลดความผันผวนของต้นทุนที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้บริษัท มีการบริหารความเสี่ยงเพื่อลดผลกระทบจากการบริหารจัดการต้นทุนในส่วนการผลิตโดยมีแผนกวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท ได้ทำการค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่อง ถึงการเลือกใช้วัตถุดิบที่มีราคาต่ำแต่สามารถนำมาผสมและได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดังเดิม ความเสี่ยงจากความผันผวนของต้นทุนการขนส่งวัตถุดิบ บริษัทต้องนำเข้าข้าวสาลีจากต่างประเทศ โดยการใช้ขนส่งทางเรือซึ่งค่าขนส่งดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนข้าวสาลีโดยค่าระวางเรือในการขนส่งจะอ้างอิงกับราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งหากราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น จะส่งผลให้ค่าระวางเรือปรับเปลี่ยนตามในอัตราที่สูงขึ้นด้วยเช่นกันรวมถึงหากมีความต้องการใช้การขนส่งทางเรือที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้บริษัทเดินเรือปรับเพิ่มค่าระวางเรือได้เช่นกันซึ่งต้นทุนดังกล่าวเป็นต้นทุนที่อยู่เหนือการควบคุมของบริษัทหากมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นย่อมส่งผลกระทบต่อต้นทุนขายของบริษัท และมีส่วนทำให้ผลกำไรของบริษัทปรับลดลงอย่างไรก็ตามบริษัทได้มีการบริหารจัดการต้นทุนส่วนค่าระวางเรือโดยการนำเข้าข้าวสาลีในปริมาณมากบรรทุกเรือขนาดใหญ่ จะทำให้ต้นทุนค่าขนส่งต่อหน่วยลดลงประกอบกับการร่วมกับผู้ประกอบการโรงงานโม่แป้งสาลีอื่นๆในการนำเข้าข้าวสาลีลงเรือบรรทุกลำเดียวกัน โดยแต่ละรายสามารถนำเข้าข้าวสาลีได้ตามปริมาณที่ต้องการและยังสามารถประหยัดต้นทุนค่าขนส่ง ได้มากกว่าการนำเข้าข้าวสาลีมาโดยลำพังเพียงรายเดียว ความเสี่ยงที่บริษัทไม่ได้ทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงราคาวัตถุดิบ ในการซื้อสินค้าวัตถุดิบของบริษัทไม่มีนโยบายในการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในรูปแบบ Forward หรือ Future Contract เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัตถุดิบ อย่างไรก็ตามบริษัทจะมีการปรับราคาแป้งสาลีให้สะท้อนราคาข้าวสาลีที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอโดยในช่วงที่ข้าวสาลี ในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นบริษัทจะปรับราคาขายแป้งสาลีให้สะท้อนราคาที่เปลี่ยนแปลงสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มีการทำสัญญากันไว้แต่สำหรับลูกค้าที่ทำสัญญา ไว้แล้วบริษัทจำเป็นต้องคงราคาไว้ตามสัญญา ส่วนในช่วงที่ราคาข้าวสาลีในตลาดโลกปรับตัวลดลงบริษัทจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการวัตถุดิบโดยการเร่งขายแป้งสาลีรวมไปถึงการขายข้าวสาลีบางส่วนให้กับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่มีความจำเป็นต้องใช้ข้าวสาลีอยู่แล้ว นอกจากนี้บริษัทยังมีการจัดการป้องกันความเสี่ยงด้านความผันผวนของราคาด้วยการจัดซื้อให้เหมาะสมกับแนวโน้มของราคาและยังมีการบริหารจัดการต้นทุนโดยการจองซื้ออัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าเพื่อลดความผันผวนของต้นทุนที่อาจเกิดขึ้น ลักษณะลูกค้าและกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เนื่องจาก แป้งสาลีเป็นวัตถุดิบหลักที่จำเป็นต้องใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตอาหารหลายประเภท ซึ่งลูกค้าแต่ละประเภทจะนิยมซื้อแป้งสาลีที่มีปริมาณโปรตีนแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้ ดังนั้นบริษัทจะผลิตแป้งสาลีตามสูตรเฉพาะของบริษัท และผลิตตามสูตรเฉพาะตามที่ลูกค้าต้องการ เพื่อสามารถรองรับตามความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายได้ โดยกลุ่มลูกค้าที่ซื้อแป้งสาลีโปรตีนสูง คิดเป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ75%ของรายได้รวม ได้แก่ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผลิตบะหมี่สด ผลิตขนมปัง และผลิต แป้งอเนกประสงค์ ส่วนแป้งสาลีโปรตีนต่ำคิดเป็นสัดส่วนรายได้25%จะเป็นผู้ประกอบกิจการรายย่อยได้แก่ ร้านเบเกอรี่ ร้านขนมคุกกี้ ขนมขบเคี้ยว ขนมอบนานาชนิด ซาลาเปา และปาท่องโก๋ ปริมาณการสั่งซื้อในการสั่งซื้อแป้งสาลีจากต่างประเทศจะต้องสั่งซื้อในปริมาณมากๆ และจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการสั่งซื้อ รวมถึงมีสถานที่เพียงพอในการรองรับปริมาณแป้งสาลีที่สั่งซื้อ ซึ่งจะเหมาะกับผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้น หากเป็นผู้ประกอบการรายย่อยในประเทศจะมีข้อจำกัดในเรื่องสถานที่จัดเก็บ เม็ดเงินที่ใช้ในการจัดซื้อ ดังนั้นการสั่งซื้อกับบริษัท ให้ความยืดหยุ่นกับลูกค้าได้มากกว่าทั้งในแง่ปริมาณและสถานที่จัดเก็บ ทำให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ในปริมาณที่ต้องการ ในการบริหารจัดการวัตถุดิบเหล่านี้โดยธรรมเนียมปฏิบัติของธุรกิจโรงโม่แป้ง บริษัทจะบริหารคงคลังไม่ให้เกิน 4-6 เดือน เพราะถ้าบริษัทเตรียมวัตถุดิบไว้นานกว่านั้น บริษัทจะมีต้นทุนและข้อเสียเปรียบอย่างมาก เช่น จะต้องแบกรับภาระต้นทุนทางการเงิน ที่นำมาใช้ในการจัดหาวัตถุดิบ นอกจากนี้ราคาข้าวสาลีในตลาดโลก มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าบริษัท จัดเตรียมวัตถุดิบไว้มากเกินไป บริษัทจะมีความเสี่ยงในกรณีที่ราคาปรับตัวลดลง ทำให้เสียเปรียบคู่แข่ง อย่างไรก็ตามในการจัดซื้อข้าวสาลีจากสหรัฐอเมริกา จะต้องซื้อแบบเทกอง โดยขนส่งผ่านเรือขนาดใหญ่ซึ่งจำเป็นต้องสั่งซื้อในปริมาณมาก บริษัทจึงต้องหาแนวทางในการบริหารจัดการวัตถุดิบเหล่านี้ไม่ให้อยู่ในคงคลัง นานเกินไป เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงดังกล่าว ในบางช่วงบริษัทจึงมีความจำเป็นต้องขายวัตถุดิบบางส่วนให้กับลูกค้า ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่มีความจำเป็นต้องซื้อวัตถุดิบอยู่แล้ว เพื่อเป็นการบริหารคงคลังไม่ให้เกิน 4-6 เดือนตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ ในส่วนของโรงงานอาหารสัตว์ที่จำเป็นต้องซื้อข้าวสาลีไปเลี้ยงสัตว์เพิ่มเติม ปัจจัยบวกเงินบาทแข็ง ข้าวสาลีมีราคาถูกในช่วงที่สั่งซื้อ การเติบโตของอาหารที่ผลิตจากแป้งสาลี ครับนี่ก็เป็นรูปรายชื่อบริษัทลูกค้าที่เข้าเยี่ยมชมกิจการ ในปี 2562 โครงสร้างรายได้แยกตามผลิตภัณฑ์ ในปี 2562 ก็มีรายได้จากแป้งสาลี 1,270 ล้านบาทหรือร้อยละ 85.5 รำข้าวสาลี 206 ล้านบาทหรือ 13.9% ครับข้อมูลทั่วไปของ TS Flour Mill ก็มีสินทรัพย์รวม ลดลงมีหนี้สินรวม ลดลง ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวม เพิ่มขึ้นกำไรสุทธิ ลดลงจากปีก่อน มี ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นมี ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้น มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 10.10 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 1.16 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 2.61 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 6.25% TMILL ก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ TMILL ก็มีพาอยู่ที่ 1 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float อยู่ที่ 29.54% ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทไทยชูก้าเทอร์มินอล 68.86% นายธนสร 1.76% นายประภาส 1.17% นายวิบูลย์ 1.03% นางนุสลา 0.79% จำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดก็มี 398 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 2.30 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 3.06 บาท ทีมิลก็มี Market Cap อยู่ที่ 1,212 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 447 ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ